ยังไงอะ
โอ้เอาพี่มันมาทางผมอีกแล้ว
ขวามาพี่ดิ
ไปดิ
ไปดิ
เฮ้ยพอ พี่พายหน่อย
มึงก็แรงกันเอานะ
พี่พายหน่อย
มาพายนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวพอ
พายคืนพี่พายไม่มันไหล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 
มันไหลโอเคมันไหลมันไหล
ถึงเราหยุดมันก็
มันไหลมันไหลมันไหลโอเคโอเค
เราต้องคอยคุม balance ทั้งคู่
โอเค
พายพี่พายหน่อย
พายพายพายไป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 ขวาขวาระวัง นี่ก็ได้เดี๋ยวเนี่ย
พี่
ซ้าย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  สวยงามเฮ้ยเดี๋ยวมันขยับด้วยอะไรแบ็คอันนี้ไม่มีในแผนไอ้แบ็ค
เราขยับตามมันเราขยับตามมันเราขยับตามมัน
ไอ้แบ็ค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  ไปซ้ายเลยไหมไปซ้ายเลยไหม
รอ
โอเคโอเคโอเค
พี่เอาดิพี่
เอาแล้วเอาแล้วเอา
เฮ้ยเอาไว้
60 บาททำให้กูเป็นประสาทได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเคมนะ
ไปเลยขวาเลยขวาขวาขวา
ขวาขวาขวา เฮ้ยของ มันไม่โฟกัสอะ
จะห่วงของทีนี้ห่วงของ
ไม่โฟกัส
ทีนี้เราห่วงของ
เอาของนี่เราต้องแต่งตัว
เราของ
เราเป็นสายแฟชั่นขนาดนี้อะน้องชาย
ได้เลยได้เลย พี่พายเลย
ทำไมต้องขึ้นเสียงที่พี่มึงล่ะพี่มึงล่ะไม่นับตัวนับถือกันแล้วเหรอ พี่ดึงพี่ดึง อะไรวะ
กีตาร์ว่ะกีตาร์ว่ะ
กีตาร์คืออะไรวะ
กีตาร์ขวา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 สิ
แป๊บนึงมันมีหินไงมันมีหินไงโอเคซ้ายซ้ายอะไรมันบังเนี่ยรีบออกไปดิออกไปเนี่ยกีตาร์เนี่ยมันบังเนี่ยด้านบนเนี่ย
ขวาขวา
ขวาอยู่ขวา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 ซ้ายซ้ายหน่อยมันจะได้ซ้ายเลยซ้ายยาวยาว
ขวาขวา
ซ้าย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 
ขวาขวาขวา
ขวาอยู่ขวาอยู่คุมไว้คุมไว้น้องชาย
ขวา
คุมไว้น้องชาย
เปิดประตูก่อน
ซ้าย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 แล้วดึงขวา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  เอาเว้ย เสียใจเว้ยดีนะมันแคบนะดีๆนะจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด บึดจำบึดบึดจำบึด
ต้องมาไวกว่านี้ว่ะ
ไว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 
ไป
แรงแรงไวไวแรงแรงไวไว
โอเคไปแรงๆเหมือนเดิม
แรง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  ขวาไวไวแรงแรงไวไวแรงแรง ตรงตรงตรงแรงแรงไวไวไวแรงแรง แรงแรงไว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 แรงแรง ไวไวแรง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 ไวไว แรงแรงไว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 แรงแรง สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเอาหน่อยไว้น้องชาย
โคตรง่าย
ไอ้ด่านแรกๆนี่คืออะไรวะ หลังๆมัน easy เกินอ่ะ จบวันนี้เลยไหม
จริงผมว่าวันนี้จบอ่ะใช่เลยด่ะข้างหน้า
แรงๆไวๆแรงๆไวๆแรงๆไวๆเออไวๆเออไวๆเออ
พายุพายุพายุ
ไอ้บ้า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 ผายปกติกูก็ระบาย
อะไรเนี่ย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 
มึงไปมึงตกใจอย่ามึงตกใจ
พอพี่พอเบาเบาเบา
อยู่เบาเบาเบา โอเคไปนะไปนะสาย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 พับคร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 ับโอเค
ของไม่ของ
ไม่เอาของไม่เอาไม่เอาไปมึงเอาธรรมดารอดก่อนไอ้เห็นไหมเนี่ยมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมว่ามันไปยากขนาดไหนโอเคได้กูจะรอดูนะกูจะรอดูนะค่อยๆไปอ่ะถ้าตกมันไม่ใช่ใกล้ๆนะฮะมันไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะแม็กเอาดีๆนะเอาดีๆนะมึงห่วงของอะไรขนาดนั้นเออมันไม่ทำให้มึงได้มันปังเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์อะไรวะเอามาทำไมเนี่ย
เปลี่ยนเลยหัวเบอร์เกอร์
มึงยังมีอารมณ์เปลี่ยนชุดอีกนะมึงมีอารมณ์เปลี่ยนชุดอีกไม่โฟกัสเกมเลยอะเราอะเนี่ยเป็นภาระคนอื่นตลอดเวลานะพายดิ ไปดิข้ามข้ามข้าม
ไป
โอเคโอเค นี่เหมือนจะยากนะแต่แบบมันง่ายมากเลยอะ มันง่ายแปลกๆอะหรือว่าเราเก่งวะ เนี่ยมึงเห็นด้านหน้าไหม
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ต้องไปนี้ต้องไปนี้ไปนี้ก่อนไปนี้ก่อนข้ามนี้ก่อนโอเคข้าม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 ไอ้
น้ำท่วมเรือเสือท่วมป่าอะไรอ่ะ
วิดน้ำด่วนวิดน้ำด่วนพายุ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 โอ้ย ลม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 สู้ลมเลยสู้ลมเลยสู้ลมก่อนสู้ลมก่อน พี่เลี้ยวพี่เลี้ยวพี่เลี้ยวเลี้ยวอยู่พี่พยายามเลี้ยวอยู่
ผมไม่ติดเบาะแล้วตอนนี้
ไปกันต่อไปเร็ว นี่อยากได้อยากได้
เราต้องไปแบบซิ่งๆต้องไปแบบซิ่ง
ๆแบบซิ่งๆอะไรมึงเอาให้ตรงก่อนมึงเอาให้ตรงก่อน ใครจะเลี้ยวใครจะเลี้ยวใครจะเลี้ยว
พี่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 
พี่
ไป
ซิ่ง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 
ไป
go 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 มึงไม่พายละมันจะตรงให้มึงไหมล่ะ
ไม่เราหยุดล้อก่อนไงเมื่อกี้
อะไร
วะเนี่ย อะไรอ่ะเราจะไปไงอ่ะ
เราก็
พี่นี่ไปไงอ่ะตรงที่เราอยู่ที่มันไม่มี checkpoint ใช่ไหม
ใช่ คือต้องเริ่มนู่นน่ะแต่มึงตุยอ่ะ ไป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  เริ่มนี่เลย ไปไป มันจะมารับเราเองเว้ยมันจะมารับเราเอง แหมมันแค่สลับไปจริงๆมันตรง ไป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  รอ
ไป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 รอแล้วไปเลยจะรออะไรเราหยุดรอไม่ได้พี่มันจะเราต้องพายตามมันไปด้วยถ้ารอ
ฟังกูก่อนจอกูอ่ะมึงไม่ได้เอาไม้พายมึงจิ้มน้ำสักเม็ดเลย
พายเมื่อกี้ผมพายแต่พี่ยังไม่พายจอผม
ไปดู replay ไปดู replay ไปเลยเนี่ยไปเลย
ไปเลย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 
ไปเลยไม่ใช่ว่าแบบเลยอันนี้ ไปแบบหมายถึงว่าไปเลยไม่ต้องรอไม่ใช่ว่าให้เลยไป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  ไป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  รอ
แล้วอันหน้า
นี่ไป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 
เราต้องพายดักหน้ามันด้วยพี่เราต้องพายดักหน้ามันด้วยเมื่อกี้
ไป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 
โอเค
ไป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 
โอเค
ไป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 
พี่
อันสุดท้ายต้องเบขวาต้องชายต้องเบขวาแค่เลี้ยวก็ลำบากแล้วมึงเอาด่านอะไรมาเนี่ยนะแค่พายให้มันตรงกูก็ยากอยู่แล้วนะ
ไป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 
ไปเลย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 รอไปส่งขวาก่อนไหมรอไปส่งขวากันดิไม่รออันเมื่อกี้แล้ว
พี่อันนี้ผมไม่ได้พายแล้วเมื่อกี้ผมหยุดพายแล้ว
อะไรนะไอ้เจ้าของเกมมันบอกว่าเกมนี้มันต้องมีอยู่บนโลกใบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวกูลบให้มันหายไปจากโลกนี้
ไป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 แล้วก็ไหลตามไป
ไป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 พอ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 
ไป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 ด้วยสิ
ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอโทษไปแล้วหน้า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 
ไอ้ต่อ
หลักการฟิสิกส์
หน้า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 เพไปไปไป
ไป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 
อันนี้ไหลตามนะอันนี้ไหลตามไหลตาม
โอเคไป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 
หน้าไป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 
ไปอันนี้ไปแล้วไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปไปไปดิมึงไม่เลี้ยวละมึงก็เลี้ยวสิมึงเลี้ยวดิโอ้โหแล้วมึงไม่เลี้ยวแล้ว
ไม่พี่เมื่อกี้พี่ต้องเลี้ยว
มึงต้องเลี้ยวไปขวามึงจะไปซ้ายทำไม
ผมเลี้ยวจะไปชนกับหินไง
ขวา หน้าหน้า
หน้าหน้าไปเลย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 
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยไปจนกว่าจะเลยหินนะจนกว่าจะเลยหินนะ
จนกว่าจะเลยหินอ่ะ
โอเคตามตามนะนี่ตาม
ตาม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 
หมุนหมุนหมุนพี่หมุนเลยพี่หมุนเลย
หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วหมุน
ทำไมไม่ไปแล้วหมุนแล้วก็ไปด้วยสิ
แล้วทำไมมึงไม่พายล่ะบอกกูไปกูไปมือมึงอยู่กับที่
ก็ผมเห็นพี่ไม่พายผมก็เลยไม่พายตาม
ไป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  อันนี้ไปเลยไปเลยไปเลยเสียเวลา ไปเลยไปเลยไปไปไปเลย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 หมุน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 ตาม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 โอเคโอเคโอเค
หมุนหมุนที่หมุนที่โอเคไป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 รอไหลแล้ว
มึงไม่ แม่นหน้าวะ รอไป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 
จริงๆเราตรงยาวเลยนะ
ไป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 
เนี่ยเราตรงยาวเลยเนี่ย
เออว่ะเออว่ะเออว่ะ
ยาวเลย
เออว่ะ
ตรงยาวเหรอ
เออว่ะ
ตรงยาว
เออว่ะเออว่ะ
ยาว เราจะรออะไรวะเออโอ้ กูไปโง่ชนนู่นชนนี่ตั้งนานไปหมุนไปรอไปหมุนไปรอเลยนะ
ไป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 
ต้องซิ่งนะเนี่ย
อุ้ยไม่ยากเนี่ย ง่ายง่าย ง่ายง่ายเลย โอ้ย เทียบกับด่านเมื่อกี้นี่แบบ คนละขั้วโลกเลยว่ะน้องชาย เออ มึงไม่เลี้ยว
งั้นถ้าเป็นทางแยกเราจะไปซ้ายตลอดนะ
โอเคโอเคซ้ายตลอดนะ ซ้ายตลอด ซ้ายนะซ้ายนะอันนี้ซ้ายนะซ้ายตลอด ซ้ายผ่านตลอดโอเค ตรง โอเค ขวาขวา เฮ้ยโอ้ยกูจะร้องไห้นี่กูจะ 50% ของเกมแล้วเหรอวะเนี่ยกูเล่นมา3 วัน ไปเว้ย
ไป
checkpoint checkpoint
อีกแล้วว่ะชุดอีกแล้วว่ะ
เออมันมี save แบบนี้ให้กูก็ดีหน่อย
ไปเลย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  ไม่ทันละไม่ทันละไม่ทันละ
มันบอกไปเลยดูดู ดู
ทำให้เธอมาทำแบบนี้